การกรอกข้อมูลเนาะคันสมมุติว่าเราผ่านแล้วเนาะพ่อหนวดเนาะบัดทีนี้การกรอกข้อมูล การกรอกข้อมูล เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
ใช่ค่ะท่านก็ได้ มาถึงคุณเรียบร้อยแล้วนะคะก็
กรอกข้อมูลเดี๋ยว เพราะว่าถ้ามีคนอื่นเห็นนำเราเนาะพ่อหนวดเนาะ มีคนอื่นเห็นนำเรา อันนี้พอไปปึ๊บเราก็เข้าหม้องที่ว่า Chrome เนาะค่ะเนาะ พอเข้า Chrome เรียบร้อยแล้วมันก็สิออกมาเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะหน้าต่างแบบนี้หน้าต่างแบบนี้ แล้วบัดทีนี้เราก็บ้านเราเอิ้นว่า กด3จุดเนาะค่ะเนาะกด3จุดมันสิออกมาแบบนี้ กด3จุดมันสิออกมาแบบนี้ค่ะแล้วบัดทีนี้เรามาเฮ็ดตรงที่ว่าเว็บไซต์เวอร์ชัน date นี่เนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยมันก็สิออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะหลายๆหลายๆอัน หลายๆอัน รอจะเข้ารอจะเข้า กดรูปน้อยๆตัวเราเนาะค่ะเนาะนี่รูปน้อยๆตัวเรานี่กดรูปน้อยๆตัวเรา กดรูปน้อยๆตัวเราแล้วมันสิขึ้นเป็นแถวจั่งซี้ ขึ้นเป็นแถวแล้วเราก็ กด
แล้วก็คราวนี้
YouTube Studio เนี่ยกด YouTube กด YouTube Studio
ขอตัวฟาว ขอ นะ น่าจะไทย
บัดทีนี้ก็ขึ้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ขึ้นแบบนี้แล้วบัดทีนี้เราก็ กดตรงตัว S เนาะค่ะเนาะ กดตรงตัว S นี่ล่ะพ่อหนวด สิขึ้นบอกว่าอันแรกสิว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วที่ว่ากรอกข้อมูลนี่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว อันแรกสิเห็นว่ากดเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ อันที่สองผัดเขียนเริ่มต้นอยู่แหมพ่อหนวดนี่แหมอันที่สองยังเป็นเริ่มต้นอยู่เดะหั่น หั่น อันที่สองยังเป็นเริ่มต้นอยู่นี่ นี่ตัวหนังสือสีม่วงนี่ ยังเป็นเริ่มต้นยังเป็นเริ่มต้น นี่ๆๆๆยังเป็นเริ่มต้นอยู่ หั่น แต่ว่าอันข้างเทิงนั่นเป็นเสร็จสมบูรณ์แล้วอันนี้ยังเป็นเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้สิกดตรงเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะกดตรงเริ่มต้น กดตรงเริ่มต้นแล้วมันสิมาอันนี้แหมพ่อหนวด
ก็คือมาที่นี่
ขั้นตอนที่2หน่อยเนาะระบบจะเปลี่ยนเส้นทางไปยัง AdSense เพื่อดำเนินการขั้น ตอน นี้ให้ เสร็จสมบูรณ์นี่นะเพิ่นก็สิเขียนบอกว่า เราก็กดตรงนี้เนาะ มีฉันมีบัญชี AdSense อยู่แล้ว ไม่มีฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่ใช้งานอยู่ ฉันไม่ทราบ บัดทีนี้ปรากฏว่าเราเฮ็ดไป 3เทื่อแล้วแหมพ่อหนวดเฮ็ดไป3เทื่อแล้วเดี๋ยวอ่านของพ่อหนวดก่อนเนาะ พ่อหนวดเลาก็สิเขียนเริ่มต้นเลยครับถ้ากดแล้วบัดทีนี้จะให้เราไปหน้าต่างต่อไปกดไปเลยครับ เออ ไปหน้าต่างต่อไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว บัดทีนี้เราไปหน้าต่างต่อไป เรากดอันที่ว่าฉันไม่ทราบบ่เพราะว่า เราลงไป2เทื่อแล้วเดะพ่อหนวดเราต้องกดฉันไม่ทราบบ่บัดทีนี้ หือ เราต้องกดฉันไม่ ทราบนี่เนาะหรือว่าเราสิกดตัวใดเดี๋ยวๆฉันไม่มี AdSense เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวๆฉันไม่มี AdSense อ๋อฉันไม่มี AdSense ฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่ใช้งานอยู่บ่ ฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่ใช้งานอยู่บ่หืออันนี้บ่ ฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่ใช้งานอยู่ เออกดตรงที่ว่าฉันไม่มีบัญชี AdSense ที่ใช้งานอยู่ บัดทีนี้มันขึ้นตัวนี้บัดทีนี้ บัดทีนี้มันขึ้นตรงที่ว่าข้อมูลเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะข้อมูลเพิ่มเติมหั้นเนาะ มันสิขึ้นตรงข้อมูลเพิ่มเติมเนาะพ่อหนวดบัดทีนี้ถ้ามันขึ้นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเราสิ ดำเนินการต่อบ่ กดดำเนินการต่อบ่รึนี่มันสิมีดำเนินการต่ออยู่หม้องใดแหม ดำเนินการต่อบ่ รึพ่อหนวด กดดำเนินการต่อบ่เดี๋ยวๆดำเนินการต่อติ อิหยังน้อยเนาะ แม่บ่เคยสร้างรายได้ครับกดตรงไม่มีบัญชีครับโอ้ กดตรงไม่มีบัญชีโอ้บ่เคยสร้างรายได้โตตรงบ่มีบัญชีโอ้ดำเนินการต่อไปเออแม่ต้องเข้าใหม่เพราะว่าแม่ไปกดผิดเนาะ เอาใหม่เอาใหม่กดผิดกดผิด ต้องเอาบ่มีบัญบ่เคยสร้างรายได้เนาะโอ้เฮ็ดผิดเฮ็ดผิดเราเฮ็ดผิดแล้ว เออเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น เริ่มต้นบัดทีนี้ เรากดตรงนี้เนาะบัดทีนี้ เขียนไม่มีบัญชีแล้วก็ อันกดอันใดเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ดำเนินการเคยสร้างแบบแม่บ่เคยสร้างรายได้ให้เคยกดตรงไม่มีบัญชี ไม่มีบัญชีบ่มีบัญชี AdSense ไม่มีบัญชี AdSense กดแล้วกดแล้วแล้วบัดทีนี้ดำเนินงานการต่อ กดตรงดำเนินการต่อ กดตรงดำเนินการต่อ แล้วเลือกอีเมลที่ผ่านกฎครับ เลือกอีเมลที่การ อันนี้อีเมลที่ผ่านกฎเนาะเนาะหั่นก็สิเอาอันข้างเทิงเลยหั่น อีเมลที่ผ่านกฎเนาะหั่นเนาะกดลงไปเลย กดลงไปเลย แล้วบัดทีนี้มันสิขึ้นมาตัวนี้บัดทีนี้ ขึ้นมาเป็น คือว่าแม่กรอกไปแล้ว3เทื่อแล้วเนาะเพิ่นก็สิเขียนแบบว่าไทยมาแล้วไทยนี่ก็แม่ก็เฮ็ดแล้วแล้วแล้วบัดทีนี้ ชื่อแม่อยู่ตรงนี้เบิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่เห็นบ่หั่นชื่อแม่อยู่ตรงนี้เบิดเรียบร้อยแล้ว ชื่ออยู่ตรงนี้เบิดเรียบร้อยแล้วบอกว่า จิตตาน้อยอิ่มใจ56หมู่3แวงใหญ่นี่เด้แล้วก็ขอนแก่นแล้วก็40330ไทยแลนด์ แวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่อิหยังก็เฮ็ดไปแล้วแล้วเขาเจ้าก็สิเขียนข้างล่างว่า สกุลเงินในการชำระดอลลาร์สหรัฐบัดทีนี้แม่ต้องเฮ็ดตรงใดก็ต่อเหอของแม่มันคือบ่ขึ้นมาอิหยังจักเทื่อ บัดทีนี้มันสิมียอมรับการเชื่อมโยงนี่บ่ ยอมรับการเชื่อมโยงนี่บ่หือ พ่อหนวด ผู้ใดผ่านกฎแล้วแนะนำแม่ด้วยนะครับโอ้ ดำเนินการต่อไปเดี๋ยวดำเนินการต่อไปเดี๋ยว ผู้ใดผ่านกฎแล้วแนะนำแม่ด้วยเด้อครับอันนี้เด้อไปเปิดเบิ่งเนาะถ่ายคลิป ที่ว่าอาจารย์อิหยังเสกสรรอิหยังแน่เนาะบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นดอกบ่รู้ว่าเพิ่นให้เอ่ยชื่อได้บ่ เฮ็ดเบิดแล้วเดะถ่ายคลิปเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเดะแต่เราเฮ็ดแล้วมันเป็นหยังคือบ่ติดหนิ เราต้องติ๊กตรงที่ว่ายอมรับการเชื่อมโยงนี่บ่เฮ็ดตรงนี้บ่ เดี๋ยว สอบว่าอิหยังนี่ตรวจสอบว่าข้อมูลแม่ครบถ้วนแล้วกดยอมรับ เลยครับ ยอมรับอยู่ไสเหอมันมีตั้งแต่อันอิหยังนี่ยอมรับการเชื่อมโยงนี่บ่เหอพ่อหนวด ยอมรับการเชื่อมโยงนี่บ่ ตรวจสอบแล้วข้อมูลแม่ครบถ้วนแล้วตอบ ยอมรับ ยอมรับเขาเจ้าผัดมีต่ออีกว่ายอมรับการเชื่อมโยงนำเด้พ่อหนวดบ่แม่นยอมรับซื่อๆเดะ เป็นยอมรับการเชื่อมโยงนำเด้ มันบ่แม่นยอมรับซื่อๆเดะยอมรับการเชื่อมโยงเราต้องกดตรงนี้เลยบ่ นี่ๆยอม ข้อมูลแม่ครบถ้วนแล้วกดยอมรับเลยครับเนี่ยมันบ่มียอมรับอันเดียวเดะเขาเขียนว่ายอมรับการเชื่อมโยงนำเดะ เราต้องกดอันยอมรับการเชื่อมโยงนี่บ่มันบ่มียอมรับอันเดียวเดะเดี๋ยวนี้แหม แม่ยอมรับการเชื่อมโยงแล้วบัดทีนี้มันสิกระโดดไปทางฟันเฟืองแหม ก็พอกระโดดไปทางฟันเฟืองแล้วกลายเป็นอิหยังน้อบัดทีนี้แม่ลืม เห็นไหมเห็นไหม มันสิเป็นจั่งซี้บ่ฮึพ่อหนวด ครับผมโอ้ กดยอมรับเลยครับผมโอ้เอายอมรับ เปลี่ยนเส้นทางเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเบิ่ง โอ้ถ้าเฮ็ดได้แล้ว มันก็สิขึ้นมาตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวๆๆๆ เดี๋ยวๆๆ
ทำการแม่ ว่า บุคลิกขาวออร่าบ้านแม้น
หั้น
ได้
มันสิเป็นจั่งซี้เลยบัดทีนี้ ยอมรับการเชื่อมโยงเรากดไปแล้วเนาะ ยอมรับการเชื่อมโยง มันสิขึ้นมาแบบนี้แหมพ่อหนวดนี่ๆแบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวทางออกคักๆก่อนทางออกคักๆมันสิเขียนว่าเปลี่ยนเส้นทางผัดมาขึ้นมา ผัดมาขึ้นมาฟันเฟืองจั่งซี้เลยเดะเราบ่ทันกดอิหยังเลยเดะขึ้นมาจั่งซี้จั่งซี้เลยเดะ เข้า Google AdSense นั่นแหละอิหยังนั่นนะ แม่นแม่นครับแม่ถูกแล้วครับบัดทีนี้นั่นแหละเข้า Google AdSense เพิ่นเขียนว่าอั่น ลองใช้แอป Studio ดาวน์โหลดแอปนี่บ่ แม่นอันนี้แหมฮึบ่พ่อหนวด แม่น Google AdSense บ่นี่ พ่อใหญ่หนวดบอกว่าถูกแล้วครับ แม่นแล้วครับนั่นล่ะเข้า Google AdSense โอ้อันนี้ Google AdSense ติ เรากดดาวน์โหลดแอปติฮึหรือว่าจั่งใดเราเขียนดาวน์โหลดแอปติ อันนี้แม่น Google AdSense บ่เนี่ยมันเขาคือให้เราดาวน์โหลดแอปแหม นี่แหมมันขึ้นเข้าจั่งซี้แหม นั่นแหละเข้า Google AdSense เข้า Google AdSense นั่นแหละเข้า Google AdSense บัดทีนี้เราสิกดดาวน์โหลดบ่หรือว่าจั่งใดเนี่ยเราเฮ็ดจั่งใดต่อ เพราะว่าแม่เฮ็ดไปเที่ยวหนึ่งแล้วมันกลายเป็น มันกลายเป็นว่าให้เราใช้เงินหรืออิหยังประมาณนี้ล่ะหรือแม่คิดบ่ออกว่า ลองซูมดูว่ามีคำว่าใช้สตูดิโอต่อครับเดี๋ยวๆนั่นแหละ Google ลองซูมดูว่า ใช้สตูดิโอต่อโอ้ใช้สตูดิโอต่ออันนี้แม่นบ่ ใช้สตูดิโอต่อ อ๋อแล้วตัวหนังสือมันจะน้อยๆเออแม่นใช้สตูดิโอต่อนี่ล่ะแม่นบ่นี่ๆๆๆๆใช้สตูดิโอต่อนี่ตัวน้อยๆนี่แม่นบ่อันนี้แม่นบ่พ่อหนวด อันนี้แม่นบ่ใช้สตูดิโอต่อ หนังสือมันสิน้อยๆแม่นๆๆใช้สตูดิโอต่อ เราต้องดาวน์โหลดบ่หรือว่าจั่งใด นี่ๆตัวหนังสือน้อยๆอยู่ข้างล่างนี่ เดี๋ยวเบิ่งหนังสือมันแต่ตัวเล็กๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าฟังพ่อหนวดเขียนมาอีกก่อน อัน ยายจิตเฮ็ดเพราะว่าอยากให้ถ้าสมมุติว่านั่นแล้วเที่ยตั้งแต่คนต่อๆไปเพิ่นเฮ็ด ลองเบิ่งเพราะว่าเราเฮ็ดแบบช้าๆจั่งซี้ล่ะ อันลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งเราเฮ็ดแบบช้าๆจั่งซี้ล่ะ ตัวหนังสือมันจะน้อยๆตัวหนังสือเล็กๆสิน้อยๆแม่นใช้สตูดิโอต่อ แต่ว่าเราสิกดดาวน์โหลดแอปบ่ฮึพ่อหนวด ดาวน์โหลดแอปนี่เราต้องกดบ่ใช่ครับลองซูมดูว่ามีตัวหนังสือ เห็นแล้วตัวหนังสือเห็นแล้วแต่บัดทีนี้ ใช้สตูดิโอต่อ <chuckles> นี่ล่ะนี่ล่ะลองเฮ็ดมื้อนั้นแล้วมันมาฟันเฟืองพอดีฟันเฟืองแล้วบัดทีนี้ ลงแล้วมันก็บ่เข้าคือเก่าซั้นเดะก็สิว่านี่เดะ ใช้สตูดิโอต่อ ใช้สตูดิโอต่อ ใช้สตูดิโอต่อนี่เราต้องกดใช้สตูดิโอต่อนี่บ่ แม่นบ่ฮึพ่อหนวด ใช้ <chuckles> โอ้เฮ็ดเบิดทั้งเบิด18นาทีแล้ว <chuckles> ใช้สตูดิโอต่อ หนังสือมันตัวน้อยๆเห็นแล้วเห็นแล้วบัดทีนี้ใช้สตูดิโอต่อตัวหนังสือน้อยๆลองซูมดูเห็นแล้วแล้วบัดทีนี้เรา กลับเลยบ่เรากลับเลยหรือหยัง ผมกดตรงสตูดิโอต่อครับอ๋อผมกดตรงสตูดิโอต่อครับเอากดตรงสตูดิโอต่อกดตรงสตูดิโอต่อ กดตรงสตูดิโอต่อเดี๋ยวบัดทีนี้สิขึ้นอิหยังถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอย่าฟ้าวไปเด้อพ่อหนวดค่ะๆๆขอบคุณหลายๆหลายๆเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันสิเป็นจั่งใด หั้น มาถึงตรงนี้แหละแม่นบ่บัดทีนี้พ่อหนวดเอาผิดช่องเนี่ยตรงนี้แล้วแม่นบ่ นี่มาถึงตรงนี้อีกแล้วแม่นบ่ มันสิกลับมาถึงตรงเก่ามันแล้วเนี่ย โอ๊ย เสร็จสมบูรณ์พะนะพ่อหนวด โอ๊ยขอบคุณหลายๆเสร็จสมบูรณ์พะนะ อยู่ระหว่างดำเนินการโอ้อันแสดงว่าอันที่สองเสร็จสมบูรณ์แล้วเรากลับไปเลยเด้อเนาะพ่อหนวดเนาะจำไว้จำไว้บัดทีนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วโอ๊ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ เสร็จสมบูรณ์โอ๊ยเสร็จสมบูรณ์แล้ว บัดทีนี้เหลืออยู่ระหว่างดำเนินการต่อ โอ๊ย เฮ้อๆเฮ็ดบ่ถูกจักเทื่อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ เสร็จสมบูรณ์เพิ่นเขียนเสร็จสมบูรณ์แล้วเรา คลิกตัวนี้บัดใดคลิกตัวนี้คลิกตัวอันนี้เสร็จเรียบร้อย